คะพิมพ์มาที่ MX7 นะคะ ส่งมาที่ 4838838 นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ดาด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนตกโอ้ตายแล้วอ้ำร้องเพลงปุ๊บฝนตกปั๊บเลยแล้วเป็นโรคงามยามดี
ฝนตก เป็นเลิกงามยามดีแสดงว่าเสียงเพราะมาก
เอาละค่ะมีอีกสายรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพลอยค่ะ
ฮะ
หืม
พลอยค่ะ
พลอย
พลอย น้องพลอยโทรจากที่ไหนคะ
กระบี่ค่ะ
กระบี่
กระบี่วันนี้มีแต่สาวต้อยทูมือว่าไงจ๊ะพลอยจ๋า อยากจะฟังเพลง YOU ของลิเดียหรือเปล่า
หรือว่าอยากจะฟังเพลง My Bloody Valentine ของพี่คะ
YOU ค่ะ
เย้ บอกแล้วนะจ๊ะสาวสวยต้องชอบฟังเพลง YOU อย่างแน่นอนนะจ๊ะเอาล่ะขอถามเรื่องประเด็น SMS กันหน่อยว่าถ้าเนี่ยทำผิดเนี่ยเราทำผิดอะคำว่าขอโทษเรารู้สึกว่าพูดยากไปหรือเปล่า
อะไรนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราทำผิดเนี้ยถ้าเกิดเราจะพูดคำว่าขอโทษสักคำหนึ่งอะมันยากไหม
อือหือ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมก็คือว่าทำผิดปุ๊บเราขอโทษปั๊บเลยใช่ปะ
เราต้องคิดก่อนค่ะว่าต้องขอโทษเขาแบบไหนอะค่ะ
อ๋อแล้วมีสถานการณ์การขอโทษแบบแปลกพิสดารหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อ
อะไรนะคะ
มีสถานการณ์การทำผิดแล้วขอโทษมาแชร์กันให้ฟังหรือเปล่าจ๊ะ
มีหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ ไม่ได้ยินเลยอะค่ะอะไรนะคะ
อ๋อพี่ถามว่าสมมุติว่าถ้าเราทำผิดเนี่ยมีสถานการณ์ไหนบ้างจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้
อ่า
ก็ แหย่เพื่อนนะคะแหย่หนอนใส่เพื่อนนะคะแล้วเพื่อนก็โกรธอะค่ะ
อ๋อแล้วเราก็บอกเฮ้ยฉันแหย่หนอนใส่แกฉันขอโทษนะ <laughs> ใช่ไหมจ๊ะ
ก็ไม่ใช่อะค่ะก็บอกว่าขอโทษนะที่ทำไปอะค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะโอเคค่ะแล้วนี่อยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
เพลง Sorry Sorry ค่ะ
ฮะ
Sorry Sorry ค่ะ
อ๋อ sorry sorry ของ
Sorry sorry
13 ลิง Super Junior นั่นเองนะจ๊ะเอาละค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
แหมเราก็แหย่หนอนใส่เพื่อนปุ๊บ
ก็ขอโทษแกนะ
เพื่อนเพื่อนก็กรี๊ด แล้วเราก็เฮ้ยเพื่อนเราขอโทษนะ
อืม จบพอดีหายโกรธ
ดีมากเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักเบรกนี้กันดีกว่าเพราะตอนนี้เรามีคนละ1โหวตกันแล้วนะจ๊ะ
ใช่
เอาล่ะพักเบรกนี้ด้วยเพลงนี้เลย
VIP ก็ดีนะ ใช่ใช่แต่ we gonna love you.
เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะกับเพลงนี้เลยตัดใจตั้งแต่แรกเจอของ
ค่ะ
Forte นั่นเองอัลบั้ม Follow Forte
วอเต้
ซึ่งเพลงนี้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงที่ว่าคือ แบบว่าลูกไม่หล่อแล้วก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ว่าตัวเองเนี่ยคือมีแต่ความว่างเปล่ากับหัวใจนี
นี่่
เราต้องตัดใจนะจ๊ะ พี่ตากล้องทั้งหลายคะตัดใจซะเถอะค่ะใช่ไม่สนใจหรอก
เดี๋ยวมีสายโฟนอินเข้ามานะคะ
เอาค่ะสวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
โย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไก่ค่ะ
น้องไก่กุ๊กกุ๊กไก่จ๋าอยากฟังเพลงอะไรระหว่างเพลงนี้เลย
น้องไก่
YOU ของลิเดียค่ะ
แล้วก็นี่เลยนะคะ My Buddy Valentine ของทาทาค่ะ
YOU ค่ะ
เย้ บอกแล้วนะคะเพลงของพี่
ทำไมอะคะทำไมไม่เชียร์พี่
ก็ชอบเพลงชอบพี่ลีเดียค่ะ
นี่บอกแล้วใช่ไหมว่าพี่เอาใจหนูๆสุดฤทธิ์นี่
ค่ะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ถึงไม่เชียร์เพลงพี่นะคะ ก็ช่วยเข้ามาโหวตพี่กันบ้างนะคะที่
ค่ะ
MX7 นะคะ ส่งมาที่ 4838838 นะคะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอยากขอเพลงอะไรคะ
เพลงหัวก้อยของพี่สิงโตค่ะ
หัวก้อยนะคะ
ก้อย ร้องให้พี่ฟังเดี๋ยวนี้บัดนาวเร็วๆ
<laughs> เราไม่ได้ค่ะ
อ๋อวิ่งเพลง เสียง sound effect ออกมาเพลงโอ้โหเอาค่ะอยากถามเรื่องประเด็น SMS ของเราในวันนี้หน่อยว่า ถ้าเราทำผิดเนี่ยคำว่าขอโทษอะรู้สึกพูดยากหรือเปล่า
ไม่ยากค่ะ
หรอทำไมอะคะ
เพราะว่า แค่คำว่าขอโทษพูดไม่ยากหรอกค่ะแค่พูดแค่สองคำเองก็พูดได้แล้วค่ะ
หรอเวลาเราไปยืนหน้าคนที่เราทำผิดด้วยเนี่ยฉันขอโทษโอ้ น้ำตามันไหลปิ่มๆยังไงก็ไม่รู้ เคยเป็นปะ
ไม่เคยค่ะก็แค่ถ้าทำอะไรผิดก็บอกแค่บอกขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มีเรื่องอะไรมาแชร์ให้ฟังเหรอคะ
อ๋อจ้า
เกี่ยวกับการขอโทษอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะคะ
มีเรื่องอะไรที่จะแบบมาเล่ามาแชร์ให้ฟังไหมคะ เกี่ยวกับว่าการที่ทำผิดแล้วแบบขอโทษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่มีอะค่ะ
อ๋อไม่มีเลย
ไม่มีเพลง รอบที่สอง โอเคจ้าอยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
หัวก้อยของพี่สิงโตค่ะ
โอเคนะจ๊ะถ้าเกิดเพลงนี้ขึ้นระดับชาร์ตของเราเดี๋ยวพี่จะเปิดให้นะจ๊ะ
อ่าฮะ จะเปิดให้ฟังนะคะ ค่ะแล้วสายโฟนอิน
ค่ะพี่คะ
คะ
อ๋อยัง
อยากได้เสื้อ MIX MUSIC อะค่ะ
อยากได้เสื้อมิกนะจ๊ะบอกเลย SMS ส่งมาเยอะๆกด MX คนไหนก็ได้นะจ๊ะโดยพิมพ์
ค่ะ
MX เว้นวรรคหมายเลขที่คุณชื่นชอบ
แล้วส่งมาที่ 4838838 นะคะ
ค่ะ
หรือโหวตให้พี่ก็ได้นะคะ พิมพ์ MX เว้นวรรค7แล้วส่งมาที่ 4838838 นะคะ แล้วน้องก็จะได้เสื้อตัวนี้ไป
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขนาดนี่เลย VJ ทุกคนมีแต่พี่หายกับพี่นนท์ไม่มีนะจ๊ะ
อันนี้เป็นแบบเสื้อแบบว่าสิทธิพิเศษไงพี่ไฮ
เขาไม่ให้เขาไม่ให้ได้ยินไหมโปรดิวเซอร์ว่าเขาไม่ให้ได้ยินไหม โปรดิวเซอร์บอกว่าแกจ่ายตังค์ฉันมาสิ80 บาท เอาล่ะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องนี้กันเลยดีกว่าเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกนอยอ่ะนอยหรือ spoil แบบว่าเซ็งเป็ดอ่ะมีอะไรบ้าง
อันนี้เลยนี่มี
อ๋อ
สายโฟนอินเข้ามาอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
หลูหลูหลู หลู
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
หายไปแล้วนะคะกับสายลม
ไปกับกลีบเมฆเป็นที่เรียบร้อย
เอามาต่อเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกนอยรู้สึก spoil มีอะไรบ้าง
อ้าว
เอาละสายรบกวนอีกแล้วค่ะ <laughs> เอาละค่ะหรู
ใส่รบกวนเข้ามาอีกแล้วนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรโอย
ชื่อการครับ
ชื่อการ
โทรจากไหนคะ
ชื่อ เพื่อชมบุรีครับ
ชลบุรีนะคะอะไรการอยากฟังเพลงอะไรคะ
คนที่ฆ่าช้างของโนโลโก้ครับ
เดี๋ยวสิการเดี๋ยวกลับมาการลูก
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งโหวตกันโหวตกัน ระหว่างเพลงนี้เพลงนี้เลยของระดานะคะเพลง My Bloody Valentine นะคะของทาทานะคะและ
กับ YOU ลิเดียค่ะอยากฟังเพลงอะไรคะ
ของลีเดียก็ได้ครับ
นี่ บอกแล้วว่าการรักพี่ไฮ
ทำไมไม่ฟังทาทาคะ
ก็พี่ไอ SEXY ดีมั้งครับ
อ๋อ
แพ้ความ SEXY
แพ้ความ SEXY อ๋อ
ไม่เป็นไรนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะช่วยโหวตให้ระดาด้วยนะคะพิมพ์ MX7 นะคะแล้วส่งมาที่ 4838838 นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ระดาด้วยนะคะ
ครับ
การจ๋าขอถามนิดนึงมี MX ไหนในดวงใจหรือยัง
เนาะก็เห็นด้วย MX7 นะครับน่ารักดี
ขอบคุณค่ะ
มีกรีดกันหลายรอบนะจ๊ะเอาล่ะ
อย่าลืมโหวตให้ระดาแล้วระดาก็จะรักกายนะคะ เชิญกายค่ะ
เอาล่ะนี่เลยขอถามถึงเรื่องของ SMS ในวันนี้หน่อยว่า ถ้าเราทำผิดอ่ะมันยากไหมที่จะไปยืนขอโทษเขาต่อหน้าน่ะ
มีเรื่องอะไรมาแชร์ให้ฟังไหมคะ
ก็ไม่น่าจะยากนะครับ
ก็เดินเข้าไปบอกเฮ้ยเราขอโทษนี่แมนไหม
ตบหัวเสร็จปุ๊บขอโทษเลย
<laughs> ก็บอกเราผิดแล้วต้องขอโทษเขาสิครับ
จริงเหรอแมนเนอะ ก็แบบว่าไปบีบคอเขาเสร็จเฮ้ยเราขอโทษอะไปแล้วก็เราเดินหนีไปเลย
เรียบร้อย
ก็แบบถ้าทำผิดแล้วไปยืนตีหน้ามึนไม่ขอโทษเขาว่ามันยังไงไม่รู้
โอ้โหเดินประมาณว่าเดินไปปุ๊บตบหน้าปุ๊บกระแทกเลยปุ๊บขอโทษว่างานหายกัน
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เป็นเลยเป็นเลยเป็นไงล่ะแบบว่า จัดการเขาเสร็จแล้วเขาไปยืนขอโทษเอาแล้วขอถามเรื่องทำให้ระดารู้
ใช่ อ้าว
สรุปว่าอ่ะ
มีสาย phone in เข้ามารู้สึกว่าวันนี้ระดามาจัดรายการแล้ว phone in จะเยอะมากเลยนะคะเสือจะขายดี
ขายดีแน่นอนเลยอ้าว ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรโอ่ย
น้ำค่ะ
เอ๊ะน้ำ
น้ำ
เอ๊ะ
ก่อนหน้านี้ได้โหวตเขาได้โทรเข้ามาหรือเปล่าเอ่ย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ
อ๋อคนละน้ำจ้ะน้ำจ้ะอยากฟังเพลงอะไรระหว่าง